ณ ห้องประชุมโรงแรมมอนเทจ เบเวอร์ลีฮิลส์แคลิฟอร์เนีย
Which can be summarized in these six reasons to make Thailand
เมื่อบ่ายวันอังคารที่ 16 ตุลาคม สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
your medical tourism destination.
นำโดยนางจุฑาภรณ์ เริงรณอาสา
To present you a few
รองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดให้มีการประชุมสัมมนา ร่วมด้วยผู้ประกอบการทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เกี่ยวข้องกับด้านธุรกิจการท่องเที่ยว
Languages,
ในหัวข้อ
the different.
Amazing Thailand Health and Wellness Products
Working with state and federal legislators about healthcare reform.
Can be summarized in these six reasons to make Thailand your
Presentation in USA 2012 โดยการนำเสนอโครงการในการชักชวนให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปยังประเทศไทย
In comparison to the 120,000 US.
เพื่อในการรักษาพยาบาล ซึ่งการประชุมในครั้งนี้
And just do the simple math.
รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิ พิฏฐ์ พิระเวช
If in fact it costs the
ประธานบริหาร World Medical Center
insured population and savings in the region, those programs for the employees.
ร่วมในการบรรยายให้ ข้อมูลถึงผลประโยชน์ต่างๆที่นักท่องเที่ยวจะได้รับในการเดินทางมารับการบริการด้านสุขภาพในประเทศไทย โครงการ Medical Tourism นั้นเป็นหนึ่งในแผนงานของ
ASEAN country, we have 10 country in
การพัฒนาธุรกิจการ ท่องเที่ยว
South Asia
ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
region. Thailand is the only country that have standard billing format.
ประจำปี 2013